สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวฟุตบอลไทยเราเริ่มต้นกันที่สนามแตกแน่คนไทยที่อาศัยอยู่ประเทศสิงคโปร์นะครับได้แห่ซื้อตั๋วเข้าเชียร์ทัพช้างศึกหมดเกลี้ยงแล้วนะครับโอ้โหตอนนี้กระแสมาแรงอย่างมากทีมชาติไทยนะครับเตรียมเดินทางไปประเทศสิงคโปร์เพื่อแข่งขันฟุตบอลโลกรอบคัดเลือก 2026 โซนเอเชียรอบที่ 2 นัดที่ 2 กลุ่ม 4 พบกับทีมชาติสิงคโปร์ที่สนามกีฬาแห่งชาติสิงคโปร์ในวันอังคารที่ 21 พฤศจิกายนนี้โดยเกมนี้มีความหมายมากๆเลยนะครับสำหรับทีมชาติไทยของเราถ้าหากแพ้ก็ bye bye เพราะจำเป็นต้องชนะสถานเดียวเท่านั้นเพื่อโอกาสลุ้นเข้ารอบในอีก 4 เกมที่เหลืออยู่นัดแรกไทยแพ้ให้กับจีนนะครับไป1-2 ที่บ้านของตัวเองแฟนบอลยังคงให้ความสำคัญและเชียร์กับทีมชาติไทยเหมือนเดิมนะครับโอ้โหก็เล่นให้สะใจไปเลยนะครับเอาใจเรากลับคืนมาด้วยโดยเกมนี้นะฮะบัตรการเข้าชมการแข่งขันทีมชาติไทยไปเยือนสิงคโปร์ปรากฏว่าถูกจำหน่ายหมดเกลี้ยงแล้วนะครับผ่านทางเว็บไซต์สมาคมฟุตบอลสิงคโปร์ซึ่งก็โควต้าที่ไทยได้บัตรตั๋วเข้าชมเกมที่ประเทศสิงคโปร์ในครั้งนี้ในการเล่นเป็นทีมเยือนได้ 4,000 ที่นั่งนะฮะซึ่งก็หมดเกลี้ยงแล้วนะครับท่านผู้ชมเนื่องจากคนไทยในประเทศสิงคโปร์ได้ไปแห่ซื้อกันก่อนหน้านี้แล้วนอกจากนั้นก็จะมีแฟนบอลจากประเทศไทยที่อยู่ในประเทศไทยเนี่ยร่วมเดินทางไปเชียร์อีกหลายร้อยคนอีกด้วยโดยสำหรับบัตรเข้าชมเกมแฟนบอลไทยอยู่ที่ 25 ดอลลาร์สิงคโปร์หรือประมาณ 651 บาทนะครับโอ้โหก็ยังคง fever เหมือนเดิมนะครับสู้ๆนะครับใจขาดดิ้น2นัดนี่คนดูหลายหมื่นเลยนะฮะท่านผู้ชมขนาดไปเยือนนะครับได้ตั๋ว 4,000 ใบยังหมดท่านผู้ชมจำได้ไหมจีนเนี่ยมาเยือนได้แค่ 2,000 ใบนะครับมาเยือนไทยแต่ไทยมาเยือนสิงคโปร์ได้ 4,000 ใบยังหมดคุณจะมาล้อเล่นกับแฟนบอลไม่ได้นะครับต้องสู้ใจขาดดิ้น บอลโลกเอเชียเกมแรกยอดผู้ชม 360,000 คนโดยทีมอิรักนะครับแน่นเอียดเลยส่วนไทยตามมาเป็นอันดับที่ 3 ที่ยอดผู้ชมเข้าชมเกมมากที่สุดนะครับแรงใจจากแฟนบอลศึกฟุตบอลโลก 2026 รอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบ 2 ที่แบ่งเป็นการแข่งขันออก 9 กลุ่มกลุ่มละ4ทีมโดยประเดิมสนามนัดแรกเกมแรกครบทุกกลุ่มแล้วนะครับเมื่อวันที่ 16 พฤศจิกายนที่ผ่านมาซึ่งรูปแบบการแข่งขันแบบเย้าเยือนกลับมาสร้างความคึกคักให้กับวงการฟุตบอลเอเชียอีกครั้งหลังจากที่ก่อนหน้านี้โดนไวรัสโควิด -19 เล่นงานจนต้องจัดรูปแบบการแข่งขันสนามเป็นกลางเสียเป็นส่วนใหญ่และสนามปิด 9 กลุ่ม 18 คู่ในนัดแรกที่ผ่านมาก็มีแฟนบอลทั่วทวีปเอเชียเข้าไปชมเกมในสนามยอดรวมอยู่ที่ 13,129 คนทำให้ค่าเฉลี่ยการแข่งขันเกมแรกอยู่ที่ 21,173 คนต่อเกมนับว่าเป็นตัวเลขที่น่าสนใจโดยเกมที่มีแฟนบอลเข้าชมสูงสุดในนัดแรกก็คือเกมที่อิรักเปิดบ้านเอาชนะอินโดนีเซียไป 5-1 โดยมียอดผู้ชมเข้าชมเกมการแข่งขันสูงมากนะครับในเกมนี้ถึง 64,447 คน โดยจำนวนแฟนบอลเกมแรกในศึกฟุตบอลโลก 2026 รอบคัดเลือกโซนเอเชียจัดอันดับได้ดังนี้ อันดับที่1นะครับเกมอิรักเอาชนะอินโดนีเซีย 5-1 มีผู้ชม 64,447 คน อันดับที่2เกมเกาหลีใต้ถล่มสิงคโปร์ไป 5-0 นะครับเกมนี้มีผู้ชม 64,381 คน อันดับที่3นะครับทีมชาติไทยแพ้กับทีมชาติจีนไป1-2 โดยในเกมนี้มีผู้ชม 35,009 คน อันดับที่4นะครับญี่ปุ่นที่เปิดบ้านเอาชนะเมียนมาไป5-0 โดยเกมนี้นะครับมีผู้ชมเข้าชมเกม 34,484 คน อันดับที่5คูเวตนะครับที่แพ้กับทีมชาติอินเดียเฉยเลย 1-0 ในบ้านของตัวเองโดยเกมนี้มีผู้ชมเข้ามาชมเกมทั้งหมด 32,786 คน ส่วนอันดับที่5นะครับเป็นทางด้านของออสเตรเลียนะครับที่เปิดบ้านเอาชนะบังคลาเทศไป 7-0 โดยเกมนี้มีผู้ชม 28,876 คนนะครับ นี่แหละครับโอ้โหสุดยอดจริงๆนะครับทีมชาติไทยของเรามีผู้ชมติดมาท็อป 3 เลยนะครับท่านผู้ชมโดยเข้าไปชมเกมที่ไทยแพ้จีนไป 35,009 คนนะครับโอ้โหแสดงว่าบอลไทยกำลังกลับมานะครับท่านผู้ชมแต่ถ้าหากโอ้โหฟอร์มไม่ดีหรือว่าแพ้สิงคโปร์อีกรับรองนะครับคนจะน้อยลงไปเรื่อยๆ แบนตลอดชีวิตโทษสูงสุดสมาคมฟุตบอลไทยตัดสินใจลงโทษแบนตลอดชีวิตเปาสมศักดิ์นะครับหลังไปเหยียดสีผิวแข้งปราจีน โหดสุดๆโทษแบนสูงสุด ขั้นเด็ดขาดเลยนะครับสำหรับสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยได้ตัดสินลงโทษแบนตลอดชีวิตสมศักดิ์ภูสมนึกหลังจากผู้ตัดสินแสดงพฤติกรรมเหยียดสีผิวอับดุลกอดีรีฮามิดกองหน้าลูกครึ่งไทยกาหน้าในวัย 22 ปีของสโมสรปราจีนบุรีซิตี้ ตามคณะกรรมการสอบสวนจรรยา ตามที่สมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยในพระบรมพระราชานุปถัมภ์นะครับได้แต่งตั้งคณะกรรมการสอบสวนจรรยาโดยมีพลตำรวจโทอำนวยนิ่มมโนประธานคณะกรรมการกรณีปัญหาในการแข่งขันฟุตบอลเพื่อสอบสวนเหตุการณ์ในการแข่งขันฟุตบอลลีกอาชีพรายการ ปุ๋ยรุ่งอรุณลีกหรือไทยลีก3นะครับในวันที่ 29 ตุลาคมที่ผ่านมาคู่ระหว่างสโมสรปลวกแดงยูไนเต็ดพบกับสโมสรปราจีนบุรีซิตี้โดยเหตุการณ์ครั้งนั้นนะครับที่นายสมศักดิ์ภูสมนึกผู้ตัดสินกีฬาฟุตบอลหรือกรรมการแสดงพฤติกรรมไม่เหมาะสมด้วยการใช้วาจากล่าวถึงผิวสีของอับดุลกอดีกรีฮามิดกองหน้าลูกครึ่งไทยกาน่าในวัย 22 ปีของสโมสรปราจีนบุรีซิตี้ในการแข่งขันกีฬาฟุตบอลรายการดังกล่าวข้างต้นเป็นพฤติกรรมเหยียดสีผิวทำให้เกิดความเสียหายต่อชื่อเสียงและภาพลักษณ์ของสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย ทางสมาคมยืนยันบทลงโทษตามที่คณะกรรมการพิจารณาบทลงโทษตามระเบียบข้อบังคับด้วยว่าจรรยาสำหรับนักกีฬาอาชีพและบุคลากรกีฬาอาชีพในความดูแลของสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยในพระบรมพระราชนูปถัมภ์พ.ศ. 2560 แก้ไขเพิ่มเติม โดยบทบังคับกำหนดนะครับแบนนายสมศักดิ์ภูสมนึกที่ปฏิบัติหน้าที่เป็นเจ้าหน้าที่จัดการแข่งขันในฟุตบอลรายการลีกอาชีพที่สมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยจัดขึ้น ให้การรับรองแบนตลอดชีวิตไม่ให้ทำหน้าที่ทุกรายการไปตลอดชีวิตนะครับโอ้โหโหดสุดๆแบนตลอดชีวิตแล้วจะไปทำอะไรกันครับเนี่ย ก็ แบนแล้วนะครับส่วนทางด้านของนักเตะอับดุลกอดีรีฮามิดกองหน้าลูกครึ่งไทยกาน่าก็ได้รับความเป็นธรรมแล้ว ด่วนโอกาสนี้ครั้งสุดท้าย หลังเกมที่ทีมชาติไทยปะทะกับสิงคโปร์เสร็จและมีผลการแข่งขันที่ไม่ดีจะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่นั่นก็คือการปลดมาโนโพกิ้งแล้วให้มาซาดะอิชิอิเข้ามาคุมทีมแทน ก็ลงหลังจากจบเกมการแข่งขันนัดแรกฟุตบอลโลก 2006 รอบคัดเลือกโซนเอเชียกลุ่ม C ที่ทีมชาติไทยภายใต้การนำทัพของมาโนโพกิ้งหวังพาทีมไปฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายครั้งแรกในประวัติศาสตร์แต่หลังพ่ายคาบ้านกับทีมชาติจีนไป 1-2 ซึ่งนั่นทำให้การชิงตั๋วไปฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายครั้งประวัติศาสตร์ของทีมชาติไทยจำเป็นจะต้องเดินหน้าเก็บชัยชนะที่เหลือให้ได้สถานเดียวเท่านั้นโดยล่าสุดมีรายงานมาว่าทีมชาติไทยจะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่นะครับหลังเกมคัดบอลโลกที่จะบุกไปเยือนสิงคโปร์ในวันที่ 21 พฤศจิกายนนี้ซึ่งกระแสมาแรงอย่างมากว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงตัวกุนซือทีมชาติไทยแทนมาโน่ โพลกิ้งถ้าหากว่าในนัดนั้นไทยเสมอหรือแพ้รับรองว่าโดนแน่นอนโดยมีมาซาดะอิชิอิกุนซือระดับปรมาจารย์จากญี่ปุ่นเป็นตัวเต็งหนึ่งที่จะเป็นหัวหน้าโค้ชทีมชาติไทยคนใหม่หลังจากนี้แฟนๆช้างศึกว่าอย่างไรก็ดูแล้วนะครับถ้าหากแพ้อีกรับรองได้ไปแน่นอนนะครับโค้ชมาโน่นะครับตอนนี้รอเสียบแล้วนะครับสำหรับทางด้านของมาซาดะอิชิอินะฮะ นี่คือสรุปข่าวฟุตบอลไทยซึ่งเป็นรอบเช้าของวันที่ 19 พฤศจิกายน